หลังจากสัปดาห์ที่แล้วมีประเด็นว่ามีโกดังเถื่อนแห่งหนึ่งที่หมู่ 3 ตำบลเขาหินซ้อนพนมสารคาม ที่เก็บขยะอิเล็กทรอนิกส์บ้าง หรือแม้กระทั่งเศษวัสดุที่เป็นพลาสติกบดย่อยจำนวนมากไว้ที่นั่น ภายหลังต่อมามีการนำไปแจกให้กับชาวบ้าน โดยบอกว่าเป็นดิน ชาวบ้านนำไปใช้โดยเฉพาะการถมบ่อน้ำและเพียงแค่รถบรรทุกเดียวก็พบว่านั่นไม่ใช่ดิน แต่เป็นเศษขยะจากกิจการรีไซเคิล ตั้งแต่นั้นมาราวๆ1สัปดาห์ถึงวันนี้ที่มีการเสาะหาเบาะแสเรื่อยมา และที่นี่เป็นหนึ่งในเบาะแสนั้นนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่นี่ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ในตำบลเดียวกันคือตำบลเขาหินซ้อน พบว่าที่นี่ถูกออกคำสั่งให้ปรับปรุงระงับกิจการที่เป็นการฝ่าฝืนก่อนหน้านี้ตั้งแต่ราวๆเดือนพฤศจิกายน ในขณะเดียวกันที่นี่มีใบอนุญาตทั้ง 106 กิจการรีไซเคิลรวมถึงประเภท 105 คัดแยกและ 53 แต่ว่าแทบทั้งหมดยังไม่ได้แจ้งประกอบการ มีแจ้งประกอบการที่เดียวคือกิจการบดย่อยมอเตอร์ และเป็นการคัดแยก แต่ว่าไม่มีการล้างครับ แต่สิ่งที่เราไปเจอเจ้าหน้าที่ไปเจอนั่นคือมีการล้าง ซึ่งการล้างนั้นมีข้อจำกัดว่าถ้าล้างแล้วจะต้องเอาไปกำจัดบำบัดอย่างใด และน้ำที่ใช้ในการล้างก็ต้องมีกระบวนการในการกำจัดบำบัด ไม่ใช่ทิ้งไปแบบเปล่าๆ นอกจากนี้โกดังอื่นๆ ซึ่งมีเบาะแสว่าให้เช่ามากกว่า 5 โกดัง ก็พบว่ามีการประกอบกิจการโดยเฉพาะการบดย่อยเศษพลาสติก เศษสายไฟอย่างที่เราเห็นในขณะนี้ครับ แต่ที่น่ากังวลใจมากกว่านั้นครับ คือบรรดาเศษสายไฟบดย่อยที่นี่พบกองมหึมาข้างหลังโกดัง พบอยู่บริเวณไซต์งานคือบริเวณจุดที่มีการล้างคัดแยก และพบอยู่บนผืนดินที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ครับ ฟังดูเหมือนกับว่ายืนอยู่บนผืนดินหรือกองดินที่มีการทับถม แต่ว่าทดสอบดูแล้วครับ เอาจอบขุดแม้เพียงแค่จอบเดียวครั้งเดียว ก็พบว่าเป็นเพียงหน้าดินบางๆครับ แต่ลึกลงไปราวๆ 30 เซนเฉพาะที่ขุดลงไปได้ ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วย ขยะบดย่อยคือพลาสติกบดย่อยเต็มพื้นที่ที่เราเห็นอยู่นี่ ซึ่งความจริงทำแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะนี่คือการฝังกลบ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบพบว่ามีวัตถุอันตรายปนเปื้อน ก็จะส่งผลกระทบต่อพื้นดินและน้ำบริเวณนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าหลายครั้งที่ผ่านมาบรรดาเศษสายไฟก็มักจะมีการเจือปนสารเคมีที่ถูกจัดว่าเป็นวัตถุอันตรายตามพรบวัตถุอันตราย 2535 รวมอยู่ด้วยเสมอ เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่บริเวณนี้จะถูกปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีที่เป็นวัตถุอันตรายคำถามคือแล้วทำไมถึงเอามาเก็บไว้ทิ้งไว้แบบนี้ คำตอบก็คือว่ากิจการเหล่านี้ครับถ้าเกิดว่าทำอย่างถูกต้องตั้งแต่ต้น ได้รับอนุญาต มีการแจ้งประกอบกิจการโรงงานและทำอย่างถูกขั้นตอน เศษขยะหรือเศษพลาสติกบดย่อยจะสามารถนำส่งไปกำจัดกับโรงงานที่รับกำจัดอย่างถูกต้องได้ แต่ว่าการที่มาลักลอบทิ้งแบบนี้ก็เพราะว่าไม่มีฐานข้อมูลในการที่จะนำไปกำจัดอย่างถูกต้อง อันเนื่องมาจากว่าเมื่อประกอบการอย่างผิดระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบตั้งแต่ต้น หรือฝ่าฝืนคำสั่ง ก็ทำให้ไม่สามารถนำเศษที่เหลือจากการผลิตนั้นๆ ไปกำจัดอย่างถูกต้องได้ จึงเป็นที่มาของการมาฝังกลบบ้าง ไปแจกจ่ายบ้าง สิ่งที่น่ากังวลใจยิ่งกว่าก็คือว่าวันใดวันหนึ่งเจ้าของกิจการ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศเหล่านี้ เลิกเพิกถอน ถูกดำเนินคดีแล้วกลับประเทศไปเลย ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบกำจัดบำบัด เงินภาษีจะต้องมาใช้เพื่อกำจัดบำบัด ขยะที่คนเหล่านี้ได้กำไรแล้วไป ทิ้งไว้แต่เพียงกากอุตสาหกรรมหรือไม่ นี่คือเหตุผลที่ต้องตื่นตัวเฝ้าระวัง เข้มงวดและเอาผิดอย่างเด็ดขาด กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบกิจการที่ผิดกฎหมาย ไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ครับ